ผิงผิงมี ผิงมีโฟโต้เฟรมมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เราลองมาทำกันดูเลยค่ะ ในชุดก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้นะคะ มี Modeling Foam โฟมจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีตัวเกียร์ แล้วก็มีกรอบรูปแล้วก็ไม้ค่ะ ลูกกระตาดูดิค่ะ เริ่มจากปั้นให้เป็นรูปของปีกเต่าทองนะคะ พอเราปั้นได้แล้วเราก็จะวางทับตามลายนะคะ
เราค่อยๆกด
มันจะเต็มนะคะป้าบอม
เออได้ค่อยๆกดไปก่อน
เดี๋ยวเรามาปั้นอีกข้างหนึ่งนะคะ
เออถูกมือนึงหนูควรจะ อืมตามขอบไม้เลยน้องผิง
ปั้นกลมๆนะคะทุกคน เพื่อมาวางเป็นก้นของเต่าทองค่ะ ถึงมันจะเหมือนไข่สีไข่ปลาคาเวียร์แต่มันก็กินไม่ได้นะคะทุกคน
แม่วันทองจ้าแม่วันทองจ๋า
ต่อไปนี้เป็นส่วนหัวนะคะ
วางเลยได้ทำได้วางลงไป ทำได้
สองอันนี้เราจะทำเป็นหูนะคะ
ใส่หูให้เขาเลยค่ะ
ต่อไปเป็นลายจุดสีเหลืองของเต่าทองนะคะ เงียบ เงียบ ตอนนี้นะคะก็เริ่มเป็นรูปรูปร่างแล้วนะคะทุกคน ติดลูกกระตา นี่เอาไม้เสียบไปเดี๋ยวมันก็จะตั้งได้เพื่อใส่รูปนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วนะคะ รูปน้องหนู เดี๋ยวเราจะเอาไปตกแต่งบ้านให้สวยๆกันค่ะ มาม่าคะหนูวางไว้ตรงนี้ดีไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ช่วยกดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ